สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอา เลขเด่นจากฝันเป็นจริงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นจากฝันเป็นจริงงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นงวดนี้เด่นสามกับหกนะคะ งวดที่แล้วเด่นเจ็ด กับหก อันนี้คืองวดที่แล้วนะคะ เด่นเจ็ดกับหก รู้สึกว่าเลขตรงนี้จะเข้าทุกงวดนะคะ จะเข้าทุกงวด ตามที่เอามานำเสนอนะคะ ท่านโปรด พิจารณาดูนะคะ ที่เอามานำเสนอสองงวดสามงวดซ้อน นะเลขงวดเลขจะเข้าทุกงวด ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ เลขเด่นจากหนังสือฝันเป็นจริง งวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นเลขหน้าปกก็คือสาม กับหก เหมือนบางสำนักนะก็เด่นสามเช่นกัน งวดที่แล้วทองมหาชนก็เข้านะคะเข้าหกเจ็ด งวดนี้ของเขาก็เด่นสามเช่นกันนะคะ ทองมหาชน เรามาดูเลข ข้างในของฝันเป็นจริง รู้สึกว่างวดที่แล้วจะเข้าแปดสองเกือบทุกหน้านะคะเกือบทุกหน้า เข้าแปดสองแต่ว่าเลขหน้าปกเข้าล่างนะคะ เข้าล่าง เข้าแปดสองเข้าทุกหน้าเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะตัวอย่างงวดที่แล้ว หนังสือฝันเป็นจริงนะคะ นี่ค่ะอาจารย์ทัศนีเข้าหกเจ็ดนะคะ สังเกตดูจะเข้าแต่ตัวเด่นนะคะตัวเด่น ซึ่งตรงกับเลขหน้าปกนะคะฝันเป็นจริงจะเข้าตัวเด่นนะคะ นี่อันนี้เข้า สามตัวตรงเลยค่ะ เข้าสามตัวตรง เดี๋ยวนะคะจะเอาให้ดูนะคะเข้าสามตัวตรง นะคะงวดงวดที่แล้วนะคะนี่ เจ็ดแปดสอง นะคะเข้าสามตัวตรง เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาดูงวดนี้กัน งวด งวดที่แล้วนะ เข้าหกเจ็ดนะคะ เข้าหกเจ็ดแล้วก็เข้าเจ็ดแปดสองนะคะ อันนี้คืองวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว แล้วมาพิจารณางวดนี้นะคะ เลขหน้าปกมาหกกับสามนะคะของอาจารย์ทัศนีงวดนี้ให้มาสี่กับเจ็ดนะ ซึ่งไม่ได้ตรงกันกับเลขหกสามนะคะ แต่ว่าอาจารย์ทัศนีให้มาสี่กับเจ็ดเนาะ ฝันเป็นจริง อันนี้เด่นสี่นะคะ อันนี้ก็เด่นสี่เช่นกัน นี่ก็เด่นสี่นะคะอาจารย์เพชรบุรพาให้เด่นสี่นะคะ อาจารย์แก้วเพชรให้เด่นสามกับสี่ แล้วอาจารย์ทัศนีให้เด่นสี่กับเจ็ดเจาะใจลุงหวังให้เด่นสี่นะคะ ล็อกสำเร็จก็เด่นสามกับเจ็ดค่ะฝันเป็นจริงงวดที่แล้วให้มาศูนย์สองห้างวดนี้ให้มาสี่แปดเก้าหน้าต่อไปนะคะ รู้สึกว่าหน้านี้จะเด่นสี่เนาะต่อไปอาจารย์ทอผู้เฒ่าอังคารให้เด่นห้ากับสามงวดที่แล้วเด่นหกกับเจ็ดนะคะ ทอผู้เฒ่าอังคารให้เด่นหกกับเจ็ดเดี๋ยวนะจะเอาให้ดูนี่ค่ะ เลขดาวก็เด่นหกนะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้อาจารย์ทอผู้เฒ่าอังคารให้เด่นห้ากับสามแต่ว่าแอดคิดว่าสามคงจะมาเนาะเลขดาวก็ให้มาห้านะคะ เลขดาวก็ให้มาห้าเด่นใต้ให้มาหกกับแปดนะคะห้ากับแปดพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูอาจารย์ทอพุทธเท่าอังคารนี้ อาจารย์ก็ให้มาก็ รู้สึกว่าจะเข้านะคะ ตัวเด่นจะเข้า แต่ว่าตัวจับคู่ ตัวจับคู่ ให้มาหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ แต่ว่า งวดนี้ให้มาห้าสามนะคะ อาจารย์ทอพุทธเท่าอังคาร อาจารย์เฮงดี เฮงดี เฮงดีให้มาหนึ่งกับสี่ อาจารย์ชาลิติ ให้มาสามกับห้านะคะ หน้านี้จะเด่นสี่นะคะ เด่นสี่ นี่ค่ะ เด่นสี่ เด่นสี่ นี้หกเจ็ด นี้ก็เด่นสี่ สามสี่ห้า หน้านี้รู้สึกว่าจะเด่นสี่นะคะ ถ้าเอามาพิจารณาดู ตัวเด่นมักจะเข้านะคะ ตัวเด่นมักจะเข้า งวดที่แล้วเข้าตัวเด่นเกือบทุกหน้านะคะ เข้าแปดสองเกือบทุกหน้ากับหกเจ็ด นะคะ งวดนี้เอามาพิจารณาดู อันนี้หวยรายวันนะคะ หวยรายวันงวดวันที่ ตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่นะ สิบแปดนะคะ อันนี้เป็นหวยรายวัน ให้ข้อมูล หลักทรัพย์รายวันนะคะ หน้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะ อาจารย์ธีรชน อาจารย์ธีรชน อาจารย์ขวัญใจ อาจารย์เรืองชัย อันนี้ให้มาสามนะคะ เด่นสามเจ็ดนะคะ สามเจ็ด แต่ว่าอาจารย์เอียดห้วยยอดนี้ งวดที่แล้วเข้าไหมเนาะ อาจารย์เอียดห้วยยอด เด่นสองนะคะ เข้า อาจารย์เรืองชัยเด่น สองเช่นกัน งวดที่แล้วเข้าเกือบทุกหน้านะคะ อันนี้คืองวดที่แล้ว นะคะ งวดนี้อาจารย์ธีรชนให้เด่นสามเจ็ดแปดนะคะ อาจารย์ธีรชนให้เด่นสามเจ็ดแปดเหมือนกับอาจารย์ขวัญใจกับอาจารย์เรืองชัย นะคะ นี่ ฝันเป็นจริงนี้จะเข้าเกือบทุกหน้านะคะ เลขเด่น อาจารย์นาตยา อาจารย์นาตยานี้ให้เด่นเจ็ดนะคะ ส่วนเลขล่างให้เด่นหกเออรู้สึกว่าหกนี้จะเข้า หลายอาจารย์นะคะ จะมาหลายอาจารย์นะคะ เลขหกโดยเฉพาะ เลขหกนะคะ นี่หกหนึ่ง หกหนึ่งของทองมหาชนนะคะหกหนึ่งของทองมหาชน อาจารย์เพียงใจให้มาสี่สามแปดนะคะ เพียงใจให้มาสี่สามแปด แอดก็ไม่ค่อยจะ เอามาลงนะคะ เพิ่งเอามาลงสองงวดสามงวดนี่แหละ ที่จำได้นะคะ รู้สึกว่าจะเข้าตัวเด่นเข้าทุกงวดนะ เข้าทุกงวดนะคะ สี่หก สี่เจ็ด ทิศอ่ำ ให้มาสี่นะคะ ทิศอ่ำให้มาสี่ สอยอดนักคิดให้มาหกเจ็ด รู้สึกว่าหนังสือฝันเป็นจริงนี้ จากการสังเกตเนาะ เด่นสี่จะมีทุกหน้า เหมือนคราวที่แล้วเด่นสองจะมีทุกหน้า เด่นสี่กับเด่นสามนะคะ จะมีทุกหน้า อันนี้ก็ฝากเอามาให้ชมก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ที่ว่าเอามาให้ดูตั้งแต่เนิ่นๆนี้ก็เพื่อให้ท่านตัดสินใจในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้ก็ เด่นสามมากที่สุดนะคะ หน้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะ หน้านี้ หน้านี้ก็เข้าบ่อย นะคะ งวดที่แล้วหน้านี้ก็เข้าเป็นเลขล่างนะคะ เลขล่าง นะคะ งวดที่แล้วเข้ามาเป็นเลขล่าง นะคะ อาจารย์ ฟ้าใหม่อย่างนี้ นี่ค่ะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วแปดสองนี่แอดก็คิดว่าจะเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็ไปหาซื้อเลขสองแปดแปดสองมานะคะ แต่ว่าก็ออกบน เลขเด่นเกือบทุกอาจารย์นะคะที่เข้า งวดนี้ก็เด่นสามเด่นสี่นะคะ แล้วก็จะมีแปลกเพื่อนก็คือ อาจารย์บุญจันทร์นะคะ บุญจันทร์งวดที่แล้วเนี่ย มาตัวไหนเนาะอาจารย์บุญจันทร์เนี่ย หน้านี้ก็เข้าเยอะนะคะ งวดที่แล้ว เข้าแปดสองกับหกเจ็ด จาวี จาวี จาวีไม่เข้านะคะ งวดที่แล้ว แต่ว่าเข้าตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบจาวีนี่เข้าแปดสอง งวดนี้แอดก็ชอบเลขหกสามนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนเนาะ เจาะใจลุงหวังเด่นสี่นะคะ งวดนี้ จาวีเด่นใต้ก็คือเก้ากับห้า มาดูฝันเป็นจริง เนื้อเด่นเจ็ดกับสามนะคะ เด่นใต้เด่นสี่กับหก อาจารย์สันติชัยให้มาสี่กับเก้า อาจารย์ศรีสุดาให้มาสามเจ็ดสี่ ก็ให้ท่านพิจารณาดูนะคะ แอดก็ไม่ยังรู้ได้แต่ว่าก็พอที่จะเอามานำเสนอนะคะ ขอให้ท่านพิจารณาดูดีๆ โปรดดู ดู ดูตัวเด่นนะคะ ดูตัวเด่นแล้วก็เอาไปพิจารณาหลายสำนักนะคะ อาจารย์คมเพชรให้มาสามนี่ค่ะ เด่นสามนะคะ เด่นสามสี่หก สี่สามเจ็ด อาจารย์สิริ อาจารย์สิริชัย ดึงสองนะคะ ดึงสอง นี้หกสามก็มาเยอะอยู่นะ โดยเฉพาะเลขสามจะมาทุกหน้านะคะ เลขสามจะมาทุกหน้า มาดูเลขสรุป ของ ฝันเป็นจริงนะคะ ชุดสองตัว เด่นสี่นะคะ มีสี่สาม สองตัวบนเด่นสี่นะคะ อาจารย์แว่นทิพย์ นะ บนเด่นห้ากับหกนะคะ อาจารย์แว่นทิพย์ บนเด่นห้ากับหก ส่วนล่างนั้นเด่น สามกับสี่งวดที่แล้วของอาจารย์ก็เข้านะคะ อันนี้ เป็นทองมหาชนของงวด ที่แล้ว เข้าหกเจ็ดนะคะ งวดนี้ ให้มาสาม มีหนึ่งสามกับสี่สามรู้สึกว่าสี่สามจะมาหลายสำนักเนาะนี่สี่สาม ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปงวดนี้รู้สึกว่าจะยาวหน่อย หนังสือฝันเป็นจริงเพราะว่ามีหลายหน้าหลายอาจารย์เนาะแต่ว่า พอที่จะสรุปได้ว่าเนาะ มีเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขหกนะคะตัวเด่น กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ